มันมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ทางพระคัมภีร์ทางศาสนาบันทึกเอาไว้ นะ อย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์คืออย่าง
ปู่ศรีสุทโธ แม่ย่า
พระบรมสารีริกธาตุ พระบรมสารีริกธาตุบางคนคนเฒ่าแก่คือกระดูกนั่นแหละกระดูกพระพุทธเจ้า อย่างที่สำคัญที่สุดพระเจดีย์ที่อยู่ในภาคอีสาน ก็คือ พระเจดีย์ที่สร้างขึ้น ก็คือพระเจดีย์สาสร้างขึ้นที่ภูกำพาหรือภูกำพาก็คืออะไร พระธาตุพนม ที่อยู่ที่จังหวัดนครพนม สังทองสองฝั่งไทยลาว เดือนสามเนี่ยเป็นเดือนที่ ทำประเพณีการไปกราบไหว้ไปขอพร จากพระธาตุพนมซึ่งมีพระบรมสารีริกธาตุบรรจุในนั้น มีหลายที่หลายแห่งนะอย่างพระธาตุนาดูน ก็เป็นส่วนหนึ่งอยู่ที่เมืองตักกศิลาจังหวัดมหาสารคาม และหลายๆที่พระปฐมเจดีย์อยู่แถวภาคกลางนี่ก็มีพระบรมสารีริกธาตุ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้กราบได้ไหว้และขณะนี้เวลานี้ไทยจีนฉลองความสัมพันธ์ห้าสิบปี จีนก็ให้อนุญาตให้ พระเกี้ยวแก้วหรือพระบรมสารีริกธาตุมา ประทับชั่วคราวอยู่ที่ท้องสนามหลวงเป็นเวลาเจ็ดสิบห้าวัน จนถึงวันที่สิบสี่ กุมภาพันธ์เป็นวันวาเลนไทน์ จากนั้นเพื่อเฉลิมฉลอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครองราชย์ครบหกรอบ นะ
นี่แหละก็กำลังเตรียมของใส่บาตรกันนะคะ
จากนี้ก็เป็นน่ายินดีถ้าใครมีโอกาสไปกราบไปไหว้ ถ้าไม่ไปก็ก็ได้ส่งจิตใจถึงไปถึงตรงสนามท้องสนามหลวงแผ่เมตตา ไปเพื่อเสริมบารมีตัวเอง เป็นเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้าย เป็นเดือนสิ้นสุดของการสิ้นปีตลอดสิบสอง สองเดือน โดยประเพณีไทยของไทยเรานี้ เป็นประเพณีที่มีทุกเดือนตั้งแต่เดือนที่หนึ่งเดือนสิบสองก็ว่าเหตุสิบสองคองสิบสี่ เดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนสี่บุญเก่ากี้บุญประเวทบุญมหาชาติ
นี่นะคะกำลังเตรียมตกแต่งเนาะ
ไล่ไปเป็น step step เป็นเดือนไล่ไปฮอดเดือนแปดเดือนเก้าก็
เตรียมของใส่บาตรกันนะคะ
ใกล้ที่เข้าพรรษาอันนี้คือหนึ่งไตรมาสสามเดือน ต่อไปออกพรรษาแล้วก็มีทอดกฐินผ้าป่า
เดี๋ยว
บุญเวียนอย่างนี้ ฉะนั้นประชาชนคนไทยชาวพุทธหรือไม่พุทธก็แล้วแต่ มาอยู่ในเมืองไทยแล้วจะประทับใจ ในเรื่องคนไทยในเมืองสยามเมืองยิ้ม ยิ้มง่ายให้อภัยง่ายโกรธง่ายหายเร็วคนไทย เพราะว่าเป็นคนที่มีธรรมะ ดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคนโยมเราเป็นชาวพุทธก็จะต้อง เจริญรอยตามพระพุทธบาทของพระธรรมพุทธเจ้า เพื่อจะลงไว้ที่ศาสนาของศาสนาพุทธ
นี่ก็กำลัง
ของพระธรรมพุทธเจ้า นี้เป็นเรื่องที่ พูดให้ฟัง พอเป็นแนวทางการสร้างบุญสร้างกุศล จะวกไปอีกครั้งหนึ่งว่า
นี่ก็จะเป็นนะคะของพระ พระก็มีหกรูปนะคะ
สุขโข บุญเยอะๆบุญเยอะบุญเยอะสุขโข การสร้างบุญสร้างกุศล หรือการใส่บาตรหยาดน้ำ ก็เป็นความสุขอย่างยิ่งของมนุษย์
กันทำบุญนะคะ
ทั้งหลาย ในศาสนาพุทธนะ อันที่สองก็คือ
จะเตรียมทำบุญตักบาตรกันนะคะเช้านี้เนาะ
ธรรมเมรี สุขโข ผู้ใดประพฤติธรรมไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุสงฆ์หรือญาติโยม ก็จะเป็นผู้ที่มีความสุขอย่างยิ่ง อย่างวันนี้ข้อธรรมะข้อหนึ่งที่หลวงตาไป ที่จำได้ คำว่าอัพยาปชังโลเก การช่วยเหลือกัน อย่างงานน่ะการช่วยเหลือกันอย่างคุณโยมกำลังทำเป็นความสุขอย่างยิ่ง นะเป็นความสุขอย่างยิ่ง
ปู่ศรีสุทโธ
อย่างอดีต
แม่ย่าศรีปทุมมา
ท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านโอ้ยหลวงตาโมทนาสาธุด้วยว่าท่านนี่ มาติดงานตั้งแต่ยังไม่ถึงงานหลายวันนะมาดูมาโอ้ยได้แบบได้นอนขอโมทนาสาธุในจิตใจที่มีจิตกุการกุศล ในครั้งนี้ รับรองว่าการสร้างบุญสร้างศีลหรือทำบุญเนี่ยไม่ขาดทุนนะคุณโยมไม่ขาดทุนเพราะว่า ทำให้อิ่มเอม เกษมเปรมปรีในจิตในใจ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญ ญาติโยมขอเชิญญาติโยมอีกครั้งหนึ่งนะขณะนี้สถานที่ต่างๆทางผู้เป็นเจ้าภาพและก็ ทุกคู่ทุกคนคน คนละไม้ละมือทำกัน มาดูพวกเราในฐานะเป็น
ตอนนี้กำลังเตรียมของนะคะ
เจ้าภาพก็มาเพื่อที่จะ ได้สร้างบุญสร้างกุศลนะวันนี้ก็วันสำคัญคือที่ห้าค่ำเดือนสิบสอง ดังนั้นก็เป็นเรื่องที่ดี
ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง
ก็ควรจะออกมา ตอนนี้คณะผู้เป็นแม่งานในการจัดงานครั้งนี้ ท่านมาไม่ใช่มาจากใกล้ๆมาจากนู่น อ่า สหรัฐอเมริกา คือประเทศสหรัฐอเมริกาอยู่นอกเขตศูนย์ศูนย์นะตามหลักฐานทางทางประวัติศาสตร์ ดังนั้นตอนนี้ทางอเมริกาอาจจะนอน
ก็กำลังเตรียมของนะคะ
ประเทศไทยตื่นมันห่างกันมันหลายชั่วโมงอ้าวกี่แปดชั่วโมงนั่นแหละ
ก็มาแต่เช้านะคะเตรียมของใส่บาตรกันนะคะอันดับแรกก็นะ
พอกลางวันและกลางคืนไม่เหมือนกัน อยู่แต่ละส่วน
ก็ยังกำลัง
ของเรามันเขตศูนย์สูตรเขตร้อนในแถบเอเชียบูรพานี้ ฉะนั้นก็ความแตกต่างกัน ในเรื่องการอยู่การกินภาษาการสื่อ
ฝันเป็นจริงนะคะก็เลยมาตั้งอยู่ที่นี่กันนะคะ
หรือการบริโภคอาหารต่างๆก็แตกต่างกันไป เพราะว่า ทุกชาติในโลกนี้มีประมาณสองร้อยกว่าประเทศ จะมีชาติพันธุ์ต่างๆชาติพันธุ์ต่างๆก็จะมีศาสนาได้เข้าไปทุก ทุกประเทศนะ อาจจะเป็นศาสนาอะไรก็แล้วแต่
ผู้นำนะคะ ชาวบ้านนะคะผู้นำก็กำลัง
ทุกประเทศถ้าไม่มีศาสนานี่
นะคะ
การฆ่ากันการสารพัดอ่ะจะเกิดขึ้นขนาดมีศาสนานี้ถ้าไม่มีตัวนี้โลกนี้ลุกเป็นไฟ
ทยอยกันลงมานะคะรอใส่บาตรพร้อมกันนะคะ
คือลุกเป็นไฟเลยฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นที่อื่นแถบแถวตะวันออกกลางเนี่ยเห็นไหม
เรียบร้อยนะ
อ่าฆ่ากันยกตัวอย่างอย่างรัสเซียกับแถวประเทศอิสราเอลเนี่ย ฆ่ากันตายเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน นั่นก็คือเป็น ผลของการกระทำตั้งแต่อดีตชาติคือจะต้องมาใช้เวรใช้กรรมเกิดอุบัติ ทางขึ้นทางโลก อันนี้ ยุคนี้เป็นยุคที่ทุกสิ่งทุกอย่าง มีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา เหมือนกับร่างกายของคนเรา เปลี่ยนตลอดเวลานะเพราะว่า ในร่างกายของเราก็คือมีอาการสามสองเกสาโลมานะคาทันตาตะโจ จากนี่จากทารกขึ้นมาเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นเป็นหนุ่มเป็นสาว ทุกสิ่งทุกอย่างพอห้าสิบหกสิบเป็นวัยชราว่างั้น ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเสื่อมไปตามสภาพ ก็เหมือนกับซื้อรถยนต์ใหม่แล้วใหม่ก็ใช้ดี
สวัสดีนะคะคุณอะไรเนาะ คุณ
ก็เป็นเรื่องที่
ป้าคนใต้นะคะสวัสดีค่ะ
เราพิจารณาเห็นว่า บางคนในจิตใจยังเป็นหนุ่มเป็นแน่นอายุหกสิบกว่าปีแล้วก็เป็นเรื่องปกติเพราะนานาจิตต่างต่างคนต่างคิดต่างมีความรู้สึก
ต่างคนก็ต่างกำลังทำนะคะ
ฉะนั้นเราอย่าอย่าอยู่ในความประมาททางภาษาบาลีบอกว่า อัปปมาทะ
พร้อมกันแล้วนะคะ
อย่าอยู่ในความประมาทที่พุทธองค์ตรัสไว้นะประมาทะคืออย่าอยู่ในความประมาท
ของใส่บาตร
จะกินจะนอนจะเดินจะบริหารการเงินการทอง
บาตรก็ต้อง
จะดูแลลูกหลานจะบริหารประเทศหรือจะพระภิกษุ ต่างๆท่านก็จะต้องอาศัยตัวนี้ไม่อยู่ในความประมาท ความประมาทเป็นแห่งหนทางแห่งการที่ จะทำให้ ไม่ประสบความสำเร็จ ถ้าสร้างภาษาทางภาษาบาลีเขาว่าอุปบัติ อุปบัติคือ อะไรคุณโยม <laughs> อุปบัตินี่คือแปลมาบอกว่า เป็นเส้นทางที่ไปสู่นรกว่างั้นนะอุปบัติแปลมาเป็นภาษาบาลี อุปบัติ หรือตมะตะโม ตมะตะโมก็คือ มืดมาแล้วก็มืดไป <laughs> อันนี้คือเป็นบัวสีเหล่า เราจะเอาแบบไหน
ก็ประมาณนี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
บัวใต้โคลนบัวปลิขึ้นมาเหนือโคลน